สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูนางอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูนางจะมาสอนเด็กๆในหน่วยที่ 18 กลางวันกลางคืน เรื่องที่ 1 กลางวันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูนางจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องกลางวัน กลางวันเป็นอย่างไรคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ถ้าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กลางวันนะคะจะเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 24 ชั่วโมง และขณะที่โลกหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ ไม่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางคืนนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูนางจะให้เด็กๆสังเกตดูที่รูปภาพค่ะ เด็กๆเห็นอะไรที่หมุนเป็นวงกลมดวงใหญ่ๆไหมคะ เรามาดูกันค่ะว่ามันคืออะไร นั่นก็คือ หนูคือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลักษณะของดวงอาทิตย์มีอะไรบ้างนะคะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ก็คือเป็นทรงกลม มีสีส้ม แดง แล้วก็มีแสงสว่างมหาศาล และสุดท้ายก็คือมีพลังงานความร้อนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูนางจะให้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ สัตว์ตัวที่หนึ่งนั่นก็คืออะไรคะลูก แมวนะคะ ตัวที่สองค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ สุนัขค่ะ ตัวที่สามนั่นก็คืออะไรคะลูก ช้าง ต่อไปตัวที่สี่ อะไรคะ หมู ตัวที่ห้าค่ะ นั่นก็คือไก่นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่หกคือ ผีเสื้อ ตัวที่เจ็ดคือ กระต่าย ตัวที่แปดคืออะไรคะ นั่นก็คือ แกะใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณครูนางได้ยกตัวอย่างสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันนะคะ เด็กๆก็สามารถสังเกตดูสัตว์เลี้ยงที่บ้านของเด็กๆนะคะว่าสัตว์ชนิดไหนบ้างที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆที่ออกหากินในเวลากลางวันนะคะ และสุดท้ายนะคะ คุณครูนางก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ มีทั้งหมดกัน 3 ใบนะคะ ใบงานที่ 1 จะอยู่ในชุดร่องรอยการเรียนรู้หน้าที่ 25 ค่ะ ส่วนใบงานที่ 2 จะอยู่ในชุดกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าที่ 58 ค่ะ และใบงานใบสุดท้ายจะอยู่ในชุดเสริมทักษะหน้าที่ 25 นะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถถ่ายรูปนะคะ ส่งใบงานมาให้คุณครูดูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนางก็มีเก็บความรู้เกี่ยวกับกลางวันมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ